สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลป๊อกอีกแล้วนะครับ วันนี้เอารถมาให้ชมนะครับ เป็นคันนี้เลยครับ Mitsubishi Mirage นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า ครับ บอกก่อนรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เบาะใน two-tone นะครับ อ่าล้อแม็กมาแล้วครับ คันนี้สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ คันนี้ผ่อนเพียง ห้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์เลยนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพครับ ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ ออกรถวันนี้ลุ้นรับ หก ล้านบาทนะครับ พร้อมกับลอตเตอรี่ห้าใบเอาไปเลย สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า สอง สาม สาม สอง หก เซลป๊อกครับ